สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ฮะพบกับนะฮะพระสมเด็จของหลวงปู่มหาศิลารุ่นยกฐานะนะครับนี่ฮะนะเพิ่งถึงเลยแล้วก็มีที่ผมแกะบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะชุดนี้ก่อนแล้วกันพี่นะขอแกะชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็มีที่ผมแกะไว้แล้วบ้างนะครับนี่ เรียงไว้แล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวผมขอแกะนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ปิดมานะฮะก็ บอกเลยว่า ถือว่าเด็ดๆทั้งนั้นพี่นะถือว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ นะไปขอเช่าบูชามาแบ่งปันพี่น้องนะฮะ นะครับ ถูกใจทุกองค์แน่นอนพี่นะฮะเดี๋ยวมาแกะองค์ที่หนึ่งกันเลย นี่ฮะมีเลขโค้ดด้วยนะใช่ไหมพี่ <laughs> มีเลขโค้ดบอกมาด้วย <laughs> โอเคพี่นะฮะผมขอแกะองค์ที่หนึ่งก่อนแล้วกันเป็นการอะไรพี่ไปชมกันพี่ผมบอกเลยนะพี่ติดตามไปดีนะ เด็ดๆทุกองค์นะฮะย้ำว่าเด็ดๆทุกองค์ครับพี่นะไปปิดสู้มาสู้ราคามาพี่นี่รายการนี้เปิดมาพี่ เนื้อเกสรฝังตะกรุดเงินพี่นี่เลขค้นเบอร์สองเก้าแปดนี่พี่โอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองเก้าแปดพี่ตะกรุดเงินนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โห รุ่นนี้ฮะรุ่นยกฐานะครับนะแล้วยันด้านหลังครับพี่อย่างที่พี่ๆที่อุดหนุนมาแล้วนะฮะทราบอยู่ครับด้านหลังนะครับเป็นยันที่อ่ายันแล้วแล้วก็ตัวสอนที่หลวงปู่เขียนนะพี่นะ นี่ฮะ ตะกรุดเงินนะฮะโหจังทาแป้งมาด้วยพี่เลยตะกรุดเงินนะฮะองค์นี้นะฮะขอเปิดแบ่งปันพี่น้องนะฮะที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ชายนี่ฮะองค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆนะครับพี่นะสวยๆกันเลยนะครับตะกรุดเงินที่เจ็ดร้อยบาทนะ นี่ฮะ ที่แป้งผมนะแป้งผมเนี่ยองค์ที่หนึ่งนะฮะ มาเรามาดูองค์ที่สองอันนี้คือชุดอีกเจ้านะอีกอีกอีกชุดชุดอีกเจ้านึงผมแกะไปแล้วนะพอเช็คของ นะฮะ นี่ฮะเจ้านี้มีเลขโค้ดบอกด้วย แปดเจ็ดสามโอ้โห นะตะกรุดเงินเหมือนกันครับพี่นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ มา ได้นิดๆหน่อยๆพี่นะฮะแต่สวยครับรับรองสวยทุกองค์ครับนี่ฮะมาดูเลขโค้ดกันพี่ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์แปดเจ็ดสามจริงๆอ่ะนี่ นี่มันจะแตกหักนะพี่นะมันเป็นรอยรอยนั่นมันปั๊มอยู่แล้วนี่ เพราะเป็นเนื้อรายการนี้เป็นเนื้อผง ผงน้ำมันนะพี่นี่ เอางี้ผมขอที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่สำหรับวันนี้นะขอที่หกร้อยบาทแล้วกันครับ อ่ะองค์ละหกร้อยบาทนะโอเคพี่นะครับรายการนี้นะหกร้อยบาทเหมือนกันพี่รายการที่สองนะครับ มาต่อองค์ที่สามครับ มือเปื้อนแป้งนะพี่นะ นะองค์ที่สามพี่เลขโค้ดเบอร์สองเก้าหนึ่งโอ้มีเลขโค้ดบอกตลอดเลยโอ้โห นะครับลองพี่ลองเลือกดูชอบองค์ไหน องค์นี้สองเก้าเจ็ดนะเอ้ยออกสองเก้าหนึ่ง นี่ฮะองค์นี้สองเก้าหนึ่งนะพี่นี่ฮะลองดูนะพี่ชอบองค์ไหนลองเลือกดูนะครับ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะฮะ ลองเลือกดูพี่นะหกร้อยบาทเท่ากันพี่องค์ที่สามนะครับ มาดูองค์ที่สี่ องค์ที่สี่โหเลขเบิ้ลด้วยหกหกด้วยพี่โอ้ รายการที่เป็นนำเลิกพี่เลขโค้ดเบอร์หกหกด้วยนะ รายการที่เป็นรายการนำเลิกเลขโค้ดเบอร์หกหกด้วยครับ นี่ฮะ เป็นตัดช่อ รายการนี้เป็นรายการนำเลิกนะฮะนี่ เนื้อมหาชนวนหล่อนำเลิกนี่ฮะ โอ้โหนะคลาสสิกจริงๆเลยครับพี่ นะคลาสสิกเลยนะพี่ชอบกันไหม นี่ฮะ ถูกใจแน่นอนพี่นะความสวยความคลาสสิก เก็บได้เก็บพี่ชายนะฮะเก็บได้เก็บนะเลขโค้ดเบอร์หกหกด้วยหกเลขหกกระดกซับนะพี่นี่ฮะ ความสวยไม่เป็นรองแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ ความสวยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับขอถ่ายรูปก่อน นะสวยเลยนะครับ รายการรายการนี้ฮะขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาเดิมพี่ชายนะครับรายการที่สี่ขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาเดิมครับ นี่ฮะผมเปิดราคาเดิมพี่นะครับก็ ไปต่อเขามาก็เปิดราคาเดิมนี่พี่นะต้องต่อมาเปิดเปิดพันห้า ต่อมาพันพันพันร้อยพันห้าพันร้อยพันพันนึงครับนะเขาเปิดพันพันสองพอค่าส่งด้วย รายการนี้นะครับรายการที่ห้า เนื้อเกสรตะกรุดเงินนะผมไม่ได้รายการนี้ผมไม่ได้เปิดรุ่นเองนะไปปิดมาพี่นะเขาเขียนนี่ เลขโค้ดเบอร์สองเก้าศูนย์พี่องค์นี้ ตะกรุดเงิน นี่ฮะ นี่ฮะเอาไปพี่นะหกร้อยบาทพี่ อี พี นี้รายการที่ห้า มาเปิดกันต่อ นี่ เออเจ้านี้ดีนะพี่เขียนเลขให้ผมด้วยนะฮะ นะครับ มีแกะบ้างแล้วก็มี แกะบ้างแล้วว่าเออเลยแกะโชว์เลย สดๆนั่นเลยครับ มารายการที่หกอันนี้คือเจ้าเดียวกันพี่นะนี่เจ้าหนึ่ง ที่ที่ไม่ได้ลงที่ไม่ได้ลงเนี่ยเพราะเพราะว่า ไปไอผมไปรวบรวมมาครับที่ที่ที่หายไปนะฮะ ที่หายไปไม่ได้ลงสมเด็จเนี่ยคือไปรวบรวมมาพี่ ที่ผมก็มีนะเป็นซีนเดิมก็มีพี่นะ รายการนี้เป็นเนื้อนำเลิกโรยผงโรยผงเก่าควายเสก นี่ฮะ นำเลิก สร้างสิบหกองค์ครับ นี่ฮะ รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่นะฮะหนึ่งพันสองร้อยบาท รายการนี้เป็นนำเลิกนะพี่นี่ฮะนำเลิกเรียกคนเบอร์สิบหก รายการนี้เป็นนำเลิกนี่มวลสารที่หลวงปู่แปะเป็นเหมือนนำเลิกแปะทองเองนะครับหลวงปู่เป็นคนแปะ นี่ฮะหนึ่งพันสองร้อยบาทพี่รายการที่หก มีทหารหายากพี่หายากก็ได้มาก็โอเคแบ่งปันต่อ นะครับ ต่อมาพี่รายการนี้ องค์นี้ครับเป็นองค์ที่เจ็ดนะครับ วันนี้ย้ำนะฮะว่าโอ้โหทีเด็ดทั้งนั้นเลยพี่นะย้ำเลยว่าทีเด็ดทั้งนั้นนะฮะ อี พี นี้ขอโชว์เนื้อเด็ดๆเลยกันพี่รายการนี้ได้ค้นเบอร์แปดสามห้านะครับขอคนที่สายเก็บนะฮะสายเก็บต้องมีพี่นะสายเก็บต้องเก็บเลยพี่รายการนี้ นี่ฮะหกร้อยบาทเหมือนกันพี่นะ แปดสามห้านะครับ มาต่อครับรายการที่แปด รายการที่แปดสองเจ็ดสี่ โอ้โห ตะกรุดเงินโหจำไม่ได้นะพี่ผมก็จำไม่ได้นะว่าปิดอะไรบ้างตอนปิดแต่รู้พี่แต่เวลาส่งมาหลายเจ้า ผมปิดทั้งหมดนะพี่นะก็ นะครับอยากให้พี่น้องนะฮะได้ สะสมได้ได้รับชมนะพี่นะหลายๆเจ้านี่ฮะ นี่ครับ เนื้อเกสรเลขค้นเบอร์สองเจ็ดสี่ครับ นะสวยพี่ตะกรุดเงินนี่นี่ฮะ นะครับหกร้อยบาทพี่นะลองเลือกดูนะชอบองค์ไหนรายการไหนก็ลองเลือกดูนะพี่นะมีแบ่งๆกันพี่ รายการนี้หนึ่งหกแปดเจ็ดเลยโอ้โอ้รายการนี้เป็น หายากอีกหนึ่งรายการพี่เนื้อเคลือบ นะฮะเนื้อเคลือบสิศิลา สีน้ำเงิน โอ้เนื้อเคลือบศิลา นะครับเนื้อเคลือบศิลาผมอ่านอย่างเซรามิก ศิลาเซรามิกน่าเซรามิก นี่ฮะ สวยๆเลยพี่รายการนี้ เลขคนเบอร์หนึ่งหกแปดด้วยโอ้โหหนึ่งหกแปดเจ็ดนะ รายการนี้ราคาเดิมพี่ชายหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท นะ อี พี นี้ไปห้าร้อยพอพิเศษให้ ผมขอห้าร้อยบาทนะเคลือบเซรามิก นะ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ไหนแล้วนะ ที่ แปดเก้าที่เก้านะที่เก้า ของเจ้านี้ก็หมดแล้วเหลือองค์เดียวองค์ที่สิบโอ้ได้มาสิบองค์แล้วเหรอนี่ แล้วเจ้านี้ได้มาสิบองค์เลยแปดศูนย์ห้า โอ้รายการที่เนื้อเกสร ได้มาสิบองค์เลยเจ้านี้ฮะ แปดศูนย์ห้าโอ้จริงๆครับนะ นี่หกร้อยบาทครับพี่ชายครับรายการนี้ นะครับรายการที่สิบ นะฮะสี่ อ่ารายการที่สิบนะฮะ แปดศูนย์ห้าพี่นะรายการที่สิบนะหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาท มากันต่อครับอันนี้อีกเจ้าหนึ่งนี่นี่เจ้านี้ อันนี้ของเจ้านี้อีกเจ้าหนึ่งผมแกะแล้วนี่ นี่ของอีกเจ้าหนึ่งแล้วก็ รายการที่สิบมาต่อรายการสิบเอ็ดเลยนี่ของอีกเจ้าหนึ่งโหได้ชู่มาให้ด้วย อ้อเป็นเซรามิกเหมือนกันฮะ นี่เอาไปพี่ห้าร้อยบาท เลขคนเบอร์หนึ่งสามห้าสองนี่ฮะห้าร้อยบาทพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสองโอ้ยสิบสองนะฮะเลขโค้ดเบอร์หกห้านะครับเป็นงาน paint นะฮะ สี สีแดงนะเลขโค้ดเบอร์หกห้าสองหลักเองนะครับ นี่ฮะรายการนี้ สวยๆเลยครับ นี่ รายการที่สิบสามนะครับสิบสามสีแดง รายการที่สิบสี่โอ้สิบสี่สีเขียวครับพี่ สีเขียว ไม่เหลืองเหรอ แป๊บนะ โอ้สีเหลืองเหรอพี่โอ้ใช่ใช่ใช่เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง อ่าสวยสวยสวยครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสองอู้สวยเลยนะฮะรายการที่ สิบสี่นะครับ ใช่ไหมพี่เป็นงนะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้สิบสามโทษทีพี่เรียงใหม่นะเอาใหม่มา นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่สิบสามโทษทีพี่เนี่ยสิบสามที่เหลือง ต่อมาสิบสี่ โอ้สิบสี่สีม่วงครับ นี่ฮะสิบสี่สีม่วง นะฮะสวยเลยเลขคนเบอร์แปดสามด้วยนะครับสีม่วง เลขคนเบอร์แปดสามนะสวยๆเลยนะครับนะรายการนี้ผมลืมแจ้งราคาเลยนะฮะที่เป็นสีเงี้ยสี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับก็ถ้าสามองค์ก็พันเดียวนะสามองค์พันเดียวนะครับมารายการที่สี่ละ ต่อมาเป็นเจ้าที่ผมแกะแล้วบ้างนะฮะเป็นเจ้าที่ผมแกะแล้วบ้าง นะฮะมาเป็นนี้ก่อนหน้ากากเงินก่อน นี่รายการที่สิบห้านี่เจ้านี้แกะแล้ว สิบห้า เลขคุณเบอร์สามแปดสามนี่ฮะสิบห้าเลขคุณเบอร์สามแปดสามนะครับ นี่ฮะหน้ากากเงินนะครับขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับจัดสร้างน้อยนะครับจัดสร้างน้อยนะฮะ รายการที่สิบห้า สามแปดสามนะฮะเจ็ดร้อยบาทนะครับหน้ากากใหญ่ ต่อมารายการที่สิบหกนะฮะสิบหกหน้ากากเงิน นะเลขคนเบอร์สามเก้าศูนย์นะครับ รายการที่สิบหกนะครับสวยๆเลย ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะหมดแล้วนะหน้ากากหมดแล้ว สิบเจ็ดเลขคนเบอร์สี่ศูนย์สี่ครับหามเงินหามทองนะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้ นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดเป็นตะกรุดเงินครับ สิบแปดเลขคนเบอร์แปดเก้าสี่นะครับนะหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาสิบเก้าครับ สิบเก้าเลขคนเบอร์หกเจ็ดหกนะฮะสิบเก้าตะกรุดเงินนะครับ ต่อมายี่สิบ ยี่สิบก็เลข code number แปดแปดสอง นะครับรายการยี่สิบเลข code number แปดแปดสองนะครับ ลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็รายการนี้ได้เนื้อเหล็กอ่าโลหะมาหนึ่งเหรียญนะครับเลข code number สิบสองด้วยโอ้โหเลขสองหลักเอง นะครับได้มาหนึ่งองค์นะครับเลข code number สองหลักเนื้อมหาชนวนมวลสาร ซาตินครับ รายการนี้พี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะพี่นี่แปดร้อยบาทนะครับนะเหรียญโลหะสวยๆเลยนะโลหะสมเด็จยกฐานะสำเร็จทุกอย่างนะฮะหลวงปู่ที่เขียนไว้แล้วสำเร็จทุกอย่างนี่ หลวงพ่ออย่างรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับนะถ้าใครศึกษาหลวงปู่มหาศิลาอยู่นะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับแปดร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะซาตินนี่ฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับแปดร้อยบาท นะครับนะเดี๋ยวผมขอดูอีกกล่องหนึ่งนะพี่นะอีกกล่องหนึ่ง ว่าได้อะไรมาบ้างแป๊บนึงนะพี่นะพอดีผม รวมๆไว้ แป๊บนะครับ อ่าโอเค อีกเจ้าหนึ่งได้มาแค่ สามองค์นะครับอีกเจ้าหนึ่งได้มาแค่สามองค์เดี๋ยวมาเปิดกัน นะครับ รายการยี่สิบสอง รายการยี่สิบสองมาเป็น เนื้อผงพุทธคุณเก่าครับเนื้อผงพุทธคุณเก่าเลขเบอร์หนึ่งห้าสามศูนย์ รายการนี้เอาไปแค่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบสอง โอ้ต่อมาการยี่สิบสามนะฮะตะกรุดทองคำ นี่รายการนี้นี่เกสรฝังตะกรุดทองคำครับรารุ่นนี้ราคาเดิมนะครับนะผมขอราคาเดิมนะครับนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เลขคนเบอร์เจ็ดหกนะครับนะผมได้มาหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ นะครับน้องได้มาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับดูอยู่ อยู่ในเครื่องที่ผมอัดอัดไลฟ์อยู่นะครับนะ แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ได้มาหนึ่งอ่าอยู่ในเครื่องอัดไลฟ์อีก นะครับได้มาหนึ่งพันห้าร้อยบาทน้องขอสองร้อยครับพี่นะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับนะเลข code number สองหลักด้วยโคเก้าหกพี่รายการที่ยี่สิบสาม ต่อมาการยี่สิบสี่ครับ สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม นี่ครับยี่สิบสี่นะสวยๆเลยพี่ นะครับหนึ่งหนึ่งห้านะครับยี่สิบสี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ นะครับแล้วก็น่าจะหมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้ว นะฮะมีมายี่สิบสี่รายการนะครับหน้าที่ได้มานะครับ เอ้ามีองค์หนึ่งโทษทีพี่ อีกองค์หนึ่งยี่สิบห้า เป็นสีฟ้าครับ ได้คนเบอร์ห้าหกนะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันครับรายการยี่สิบห้า นะฮะ ถ้าหากพี่ชอบถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือใครสนใจลุ้นก็ลุ้นราคาเดิมพี่สามร้อยบาทนะครับลุ้นละสามร้อยบาทซีลเดิมแบบนี้เลยนี่ฮะ นี่ครับซีลเดิมแบบนี้เลยนะครับผมมี เป็นลังนะพี่มีเป็นลังนะผมไม่ผมจะไม่ได้แกะเลยครับอันนี้คือก็ไปไปเช่ามาเลย นะไปเช่ามาว่าเพราะบางบางบางพี่ๆนะอยากได้เนื้อตะกรุดแล้วในลังเนี่ยน้อยมีน้อยครับนะผมก็เลยก็ที่หายไปไม่ได้ลงสมเด็จเพราะไปรวบรวมมาให้พี่นะครับได้เป็น อี พี เช้านี้เองนะฮะนะพี่ๆสนใจนะก็ฝากติดตามด้วยพี่นะฝากกดแชร์ด้วยพี่นะรับรองว่า นะสายเก็บต้องมีพี่แบบนี้นะมีไว้อย่างองค์พี่นะครับของหลวงปู่ยุคต้นๆนะตอนนี้ยุคต้นนะสำหรับนี้ออกใหม่นะครับใครเก็บได้ก็เก็บนะพี่เนาะขอบคุณมากพี่นะที่เก็บได้เก็บได้เท่าไหร่นะพี่นะเพราะอนาคตจะแพงพี่นะจะเสียดายนะครับแพงแน่นอนผมว่าถึงนั้นราคาขยับแน่นะครับ โอเคพี่งั้นฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากนะครับ